เห็นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชม แล้วก็พามากินหอยบิดนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักหอยชนิดนี้นะจ๊ะ หอยนี้ชื่อว่าหอยบิด ตัวนี้จะอยู่ที่ใต้ทะเลน้ำลึกมากๆเลย อันนี้จะพบได้ที่ ทางใต้ของไทย แล้วก็ไม่ใช่หอยเลี้ยงนะ ไม่ใช่หอยเลี้ยง เป็นหอยที่เกิดจากธรรมชาติไม่สามารถเลี้ยงได้นะจ๊ะ ใครที่บอกว่าเลี้ยงได้มันเลี้ยงไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอันเนี้ยตอนนี้เราไปย่างมาแล้วนะ อันนี้เราไปย่างมาแล้วนะ อันนี้ซื้อมาทั้งหมด100กิโล แต่ว่าเอาไปส่งลูกค้าหมดแล้ว วันนี้ก็เลยมานั่งกินให้ดูอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนี่จ้ะว้าย ใหญ่มากๆเลยร้อนร้อนร้อนว้าว นี่จ้ะแม่จ๋า นี่คือเนื้อหอยบิดจ้า นี่คือเนื้อหอยบิด นี่เลยอ่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลองกินให้ดู เดี๋ยวจะลองกินให้ดูนะจ๊ะ อันนี้คือเราย่าง ไม่นานนะ ต้องบอกก่อนเราย่างไม่นานนะเราย่างไม่นาน นี่นะจ๊ะ เนื้อมันก็ออกจะเหมือนคล้ายๆหอยแครงแต่เป็นเวอร์ชั่นรุ่นใหญ่นะ เวอร์ชั่นหอยแครงรุ่นใหญ่ นี่จ้ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ หอยแครงรุ่นใหญ่ เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะ นี่เลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ มันจะรสชาติแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อร่อยมากๆเลย มันเหมือนหอยแครงค่ะทุกคน มันเหมือนหอยแครง แต่เป็นเวอร์ชั่นหอยแครงรุ่นใหญ่ นะคะ เป็นเวอร์ชั่นหอยแครงรุ่นใหญ่ นี่เลยเดี๋ยวแกะให้ดู อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะจ๊ะ แป๊บนึงนะคะทุกคนหาทางก่อน อ่ะนี่ หอยนี่นะคะ มันจะเป็นแบบรูปร่างมันจะเป็นบิดๆนิดเดียว แป๊บนึงนะ นี่เลยค่ะทุกคน เห็นน้ำไหม น้ำเขานุ่ม กินเข้าไปแล้วมันฉ่ำมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวจะกินให้ดู ทุกคนคะ อ่ะเอากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะคนสวย นี่เลย ดูเนื้อเขานะ ดูเนื้อเขานะ อันนี้คือสุกแล้วนะ อ่ะนี่ มันเหมือนหอยแครงมากๆเลยค่ะทุกคน มันเหมือนหอยแครงมากๆเลย นี่เลย เดี๋ยวจะชิมให้ดู มีคนแอบมองด้วยแหละ
ยั่วมาก
ทุกคน มันละมุนมาก อร่อยมากทุกคน มันเหมือนหอยแครงจริงๆ แต่มันไม่มีเลือดนะ ไม่มีเลือดแล้วก็ไม่คาว อร่อย อันนี้ย่างนะ อันนี้เผา อันนี้เผา อันนี้เผานะทุกคนนะ อันนี้เผา สั่งมาทั้งหมด100 โลวันนี้อ่ะนี่ นี่ ดูเนื้อ ให้ดูเนื้อ ให้ดูเนื้อ ยั่วมากแม่จ๋า ยั่วมาก อร่อยมาก นี่ เดี๋ยวแกะให้ดู เนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะเหมือนหอยแครงนะ เนื้อเขาจะเหมือนหอยแครงเลย นี่ แต่เป็นเวอร์ชันใหญ่เวอร์ โอเค ทุกคนคะ ถ้าทุกคนอยากกินทักมาหาได้เลยนะ มีหอยเรียกว่า หอยบิด หอยบิดนะคะ หอยบิด เดี๋ยวจะเผาขายแล้ว โอเคนะคะทุกคน ไปแล้วนะทุกคน คลิปนี้บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะ จุ๊บๆ